ตอนนี้ก็ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ ที่ตัวเกม Battlefield เนี่ยก็ไม่ได้ออกเกมภาคใหม่มากว่า สาม ปีแล้ว ซึ่งมันก็อาจจะเป็นเพราะว่าสถานการณ์โควิด รวมถึงเกมภาคก่อนหน้าก็กระแสไม่ค่อยดีด้วย แต่เห็นว่าเขาจะมีการเปิดตัวในปีนี้แหละ และใครที่รู้สึกว่าเอออยากเล่นเกมแนวสงครามโลกเหมือน Battlefield ล่าสุดมันมีเกมใหม่ออกมาครับ ที่มันให้ความรู้สึกเดียวกันเลย รวมถึงเรื่องราวก็จะอยู่ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเหมือนเกม Battlefield ห้า เช่นกัน และที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือ เกมนี้นะครับเปิดให้เล่นแบบ Free to Play ซึ่งเกมที่ว่าก็คือ Enlisted Enlisted เป็นเกมแนว First Person Shooter จากผู้สร้างเกมสงครามยานพาหนะรบชื่อดังอย่าง War Thunder ซึ่งต้องบอกเลยครับว่าเกมนี้เป็นเกมฟรีที่มีคุณภาพดีไม่แพ้เกมใหญ่ๆเลยก็ว่าได้ ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำรายละเอียดของเกมคร่าวๆว่าเกมนี้มีข้อดียังไง เหมือนเป็นการป้ายยาเกมนี้เผื่อทุกท่านจะโหลดมาเล่น แต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้นะครับไม่มีสปอนเซอร์นะ ไม่มีใครจ่ายคลิปนี้ทั้งนั้น ซึ่งผมก็แค่อยากที่จะสร้างคอนเทนต์ใหม่ๆให้กับช่อง G-Content มากขึ้น อาจจะทำการหยิบเกมเล็กๆ เกมนอกกระแส เกมดังหรือแม้กระทั่งเกมห่วย เอามาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกันครับ และก่อนที่เราจะไปชมกันผมก็ฝากให้ท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อให้เรา G-Content มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ เราจะเดินเข้าไปสู่เป้าหมายที่ผมเองเนี่ยใฝ่ฝันมานาน นั่นก็คือ หนึ่งแสน Subscriber ครับ โอเค ไปชมกันเลย โดยเกม Enlisted นะครับจะพาเราเข้าไปสู่สมรภูมิต่างๆในสงครามโลกครั้งที่สอง โดยจะมีการจำลองเหตุการณ์สงครามที่สำคัญมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสงครามรบที่ชายหาดนอร์มังดี กับฝ่ายสัมพันธมิตรที่มีหัวโจกอย่างอเมริกาอังกฤษ ต้องต่อสู้กับฝ่ายอักษะที่ประกอบไปด้วยเยอรมัน คือใครที่เคยดูหนังเรื่อง Saving Private Ryan เนี่ย ท่านจะได้เข้าใจถึงความยากลำบาก ในการที่จะต้องเข้าไปยึดแต่ละจุด และต้องเสียพลทหารในหน่วยไปมากขนาดไหน หรือจะเป็นสงครามยุทธการมอสโก ที่เหล่าทหารโซเวียตนะครับก็ต้องต่อสู้กับทางฝ่ายอักษะเหมือนกัน ซึ่งตอนนี้เนี่ยครับตัวเกมเปิดให้เล่นเพียงแค่สองเหตุการณ์เท่านั้น แต่ตัวเกมน่าจะมีอัปเดตเหตุการณ์สงครามอื่นๆมาภายหลัง อย่างสงครามในทูนิเซีย หรือว่าสงครามในเบอร์ลิน โดยแต่ละสงครามที่เราได้เข้าไปสู้นะครับ แต่ละสงครามก็จะมีด่านอยู่สองด่าน ด่านแรกก็คือด่านโหมด Conquest หรือให้เรียกง่ายๆก็คือ Capture the Point ครับ ที่ฝ่ายเราและฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะต้องแย่งกันยึดจุด ฝ่ายไหนแต้มหมดก่อนฝ่ายนั้นก็แพ้ไป ส่วนอีกด่านหนึ่งเนี่ยครับมันจะเป็นด่านที่คล้ายๆกับโหมด Breakthrough หรือโหมด Frontline ในเกม Battlefield ที่ฝ่ายบุกนะครับจะต้องวิ่งไปประจันบานเข้ายึดจุดให้ได้ ส่วนฝ่ายรับก็จะต้องทำการฆ่าศัตรูให้ได้มากที่สุด ซึ่งโหมดพวกนี้นะครับมันก็จะมาแบบสุ่ม ส่วนในแต่ละสงครามนะครับตัวเกมจะให้เราเลือกอยู่ทั้งหมดสองฝ่าย และการเลือกแต่ละฝ่ายเนี่ยมันก็จะมีการอ้างอิงจากของจริง นั่นก็คือถ้าหากว่าเราเนี่ยครับเล่นในด่านชายหาดนอร์มังดี ถ้าหากว่าคุณเลือกเป็นฝ่ายสัมพันธมิตรนะครับคุณก็จะต้องเป็นฝ่ายบุกเท่านั้น แต่ถ้าเล่นเป็นเยอรมัน คุณก็จะเป็นฝ่ายรับ ซึ่งไม่มีการสลับนะครับมันจะอ้างอิงจากของจริงเลย และนอกจากนี้นะครับตัวเกมก็จะมีโหมดการเล่นใหญ่ที่แบ่งแยกกันเป็นอีกสองโหมด โหมดแรกก็คือโหมด squad โหมดที่เรานะครับจะได้บังคับผู้เล่นทั้งหน่วย โดยแต่ละหน่วยนะครับก็จะมีสมาชิกประมาณ สี่ถึงห้า คน โดยมีเราหนึ่งคนที่เป็นคนจริงๆครับ และอีกที่เหลือเนี่ยก็จะเป็น เอ ไอ และเราก็สามารถสั่งการบอทได้ด้วย ซึ่งถ้าหากว่าตัวละครเราตายหรือว่าตัวละครเราล้ม เราก็สามารถที่จะสลับไปเล่น เอ ไอ หรือบอทที่ยังรอดชีวิตได้ทันที ซึ่งโหมดนี้นะครับมันก็เหมาะกับมือใหม่นะครับ เพราะว่ามันจะมีบอทให้ยิงเยอะพอสมควร เอาไว้ฝึกปืนฝีมือช่วงแรก ซึ่งโหมดนี้นะครับผู้เล่นจริงๆเนี่ยก็จะมีฝั่งละประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด คน คูณกับบอทอีกประมาณ สามสี่ เท่า ทำให้จำนวนผู้เล่นในห้องนี้นะครับมีประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ คนเลย ส่วนอีกโหมดหนึ่งนะครับก็คือโหมด Lone Wolf ซึ่งในโหมดนี้เราจะได้เล่นเป็นตัวละครเดียวไปเลยครับ สั่งการบอทไม่ได้ และเพื่อนในทีมของเรานะครับก็จะเป็นผู้เล่นเหมือนกัน แต่ว่ามันก็อาจจะมีบอทมาบางครั้งถ้าหากว่าในห้องคนมันน้อยอะไรอย่างเงี้ย แต่ส่วนใหญ่ก็จะเจอแต่คนครับ มาดูเรื่องระบบทหารกันบ้างครับ โดยทหารนะครับมันก็จะแบ่งออกเป็นหน่วยๆ และทหารแต่ละหน่วยเนี่ยก็อาจจะมีคลาสที่แตกต่างกันอย่างเช่น หน่วยปืนกล หน่วย engineer เอาไว้สร้างอาวุธต่อต้านอากาศยานได้ หน่วยบังคับเครื่องบินรถถัง หรือว่าหน่วย sniper ซึ่งมันมีมากถึง สิบสอง หน่วยเลย แต่ว่าในช่วงเริ่มต้นในแต่ละหน่วย เราอาจจะได้ทหารที่ตรงสายจริงๆเพียงแค่หนึ่งตัวละครเท่านั้น ที่เหลือมันอาจจะเป็นตัวละคร basic ซึ่งเราเนี่ยครับต้องทำการ recruit ทหารใหม่ๆที่มียศสูงกว่าเดิม หรือ recruit ทหารที่มีคลาสตรงกัน ซึ่งการ recruit ทหารเก่งๆนะครับมันก็จะมาจากการเปิด loot box รวมถึงทหารแต่ละตัวนะครับมันก็จะมียศถาบรรดาศักดิ์ซึ่งทหารไหนยศเยอะ ตัวเขาก็จะสามารถใส่ perk ได้มากขึ้น ซึ่งตัว perk มันก็จะได้มาตอนที่เราเอาตัวละครนั้นไปเล่นแล้วก็เลเวลขึ้น แต่ว่า perk นะครับมันก็จะมาแบบสุ่มเหมือนการ์ดกาชาเลย บางที perk มันก็อาจจะได้ไม่ตรงใจบ้าง แต่มันก็อาจจะพอหาสถานะที่เหมาะสมที่สุดได้แหละ ซึ่งตัว perk มันก็จะมีหลายแบบเลยครับ perk วิ่งเร็ว perk กระโดดสูง หรือว่าจะ perk กั้นหายใจนานอะไรอย่างเงี้ยก็มีหมด และถ้าหากว่าเราเนี่ยครับเล่นหน่วยนั้นบ่อยๆ ตัวหน่วยก็จะมีระบบเลเวลเช่นกันนะครับ ซึ่งเราเองนะครับสามารถ up skill ที่จะเพิ่มความสามารถให้กับหน่วยนั้นได้ อย่างเช่นการเพิ่มจำนวนคนในหน่วยให้มากขึ้น การปลดล็อกที่สามารถใส่ทหารคลาสที่ตรงสายได้มากขึ้น มีการอัปเกรดอาวุธได้ หรือปลดล็อกการถืออาวุธที่สองได้อะไรอย่างนี้ครับ แต่ปัญหามันก็อยู่ที่ว่าในแต่ละสงครามนะครับทหารมันจะเป็นคนละเซตกันหมดเลย ทหารคนละฝ่ายเป็นคนละหน่วยหมด เป็นคนละคนหมด มันทำให้เรานะครับต้องเก็บเลเวลพลทหารเก็บเลเวลหน่วยแยกกันหมดเลย ทุกด่านทุกฝ่าย ซึ่งมันค่อนข้างยุ่งยากมากๆ และมันก็ใช้เวลาเก็บพอสมควรเลย แต่ก็ต้องเข้าใจนะครับ มันคือวิธีการหาเงินของเขา เพราะว่าเกมเนี้ยมันเป็นแบบ free to play ใครที่ขี้เกียจเก็บก็ต้องเติมเงินเอา และเราก็มาพูดถึงเรื่องระบบปืนกันบ้างครับ โดยระบบปืนของเกมนี้นะครับ มันจะอ้างอิงจากชีวิตจริง อ้างอิงจากปืนจริงที่ทหารในประเทศนั้นใช้ อย่างเช่นปืนเริ่มต้นของฝ่ายอักษะ ก็จะเป็นปืนอย่าง คาเก้าแปด หรือ จีเวีย ส่วนทางฝ่ายสัมพันธมิตรนะครับ ก็จะเป็นปืนอย่าง เอ็ม หนึ่งเก้าศูนย์สาม หรือทหารโซเวียตก็จะใช้โมซินเป็นต้น ซึ่งในแต่ละสงครามและแต่ละฝั่งนะครับ เหล่าพลทหารจะใช้ปืนที่คนละเซตกันหมดเลย ซึ่งแน่นอนครับว่าปืนเกรดดีๆเนี่ยมันก็จะได้มาจากการเปิด loot box นั่นแหละ ผมคิดว่าหลายๆคนก็น่าจะไม่ชอบใจนะครับที่ระบบการเก็บเลเวล การเปิดสุ่มตัวละคร การเปิดสุ่มปืน มันแยกกันหมดเลย และอย่างเงี้ยมันจะมีการเหลื่อมล้ำไหมถ้าหากว่าเราไม่เติม ซึ่งก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าในแต่ละสงครามนะครับมันก็จะมี mission ที่แจกของฟรีอยู่ ให้เราได้ recruit ตัวใหม่ๆ หน่วยใหม่ๆได้ เล่นเก็บแคมเปญไปเรื่อยๆ รวมถึงในเกมนี้เนี่ยครับเน้นใช้ฝีมือเป็นหลักมากๆ เพราะว่าเลือดทหารในเกมนี้ค่อนข้างบางมากๆครับปืนธรรมดาที่เขาให้มานะครับสามารถยิงศัตรูตายในนัดเดียว มันอาจจะมีข้อจำกัดในเรื่องของ scope เล็งที่ไม่มี หรือยิงต่อเนื่องได้ไม่เร็วเท่าปืนกล แต่มันก็สามารถใช้ได้แบบไม่เคอะเขินเลย ถ้าหากว่าคุณแม่นพอนี่ระยะไหนได้หมดยิงเป็นล่วงยิงเป็นล่วง ในการเติมเงินมีอุปกรณ์มีอาวุธเยอะ มันก็ดีในเรื่องของความหลากหลายในการเล่นมากขึ้นแค่นั้นเอง และเรามาพูดถึงความรู้สึกโดยรวมในการเล่นกันหน่อยดีกว่าครับ ต้องบอกเลยว่าตัวเกม Enlisted นะครับให้อารมณ์เหมือนเกม Battlefield เลย ถึงแม้ว่าโอเคกราฟิกมันอาจจะ drop ลงไปหน่อย หรือแอนิเมชันของเกมอาจจะไม่สมจริงเท่า แต่มันก็แลกมาด้วยการที่ตัวเกมนะครับกินสเปคต่ำมากๆ คือคอมผมสเปคกลางๆนะครับ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ ก็เล่นเกมนี้ได้มากกว่า ร้อย เฟรมอะและแต่ละด่านเนี่ยพวกเขาก็ทำออกมาได้ดีมากๆ ถึงจะมีบางด่านที่รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมจุดยุทธศาสตร์ของฝ่ายนี้มันขี้โกงจัง ก็อาจจะเป็นเพราะว่าพวกเขาเนี่ยอ้างอิงจากสงครามจริง มันก็เลยอาจจะต้องมีบางจุดที่เสียเปรียบนิดหน่อย แต่ถ้าหากว่าเรามีทีมเวิร์คที่ดี มันก็จะสามารถเล่นได้ง่ายขึ้น คืออารมณ์โดยรวมเนี่ยมันเป็นเกมที่ดีมากๆ เอาไว้เล่นแก้เซ็งเล่นแก้เบื่อได้เลย จะเติมก็ได้หรือไม่เติมก็ได้ ส่วนตัวติดอยู่แค่อย่างเดียวก็คืออยากให้เขานะครับมีด่านให้เล่นมากกว่านี้ ตอนนี้มีสี่ด่านเล่นบ่อยๆก็เบื่อแหละ และสิ่งที่ชอบอีกอย่างเลยครับก็คือเหล่าพวกรถถังหรือว่าเครื่องบินเนี่ยมันไม่ได้ โอ พี เหมือนเกม Battlefield เลยอะรถถังเกมนี้คือโดนฆ่าง่ายมากเพราะว่ามันค่อนข้างบังคับได้ยาก การหันลำกล้องก็ช้า ระเบิดก็ง่าย คือทหารพื้นราบเนี่ยช่วยกันเอาระเบิดไล่ปา สามสี่ ลูกก็ระเบิดแล้ว แต่ว่ารถถังเนี่ยถ้าหากว่าเล่นเก่งๆนะ มันก็ช่วยแบกทีมได้เหมือนกันแหละ รวมถึงตอนนี้ตัวเกมยังไม่มีเซิร์ฟ ซี นะครับ มีแค่ยุโรปกับอเมริกา ทำให้ตัวเกมนี้เนี่ยครับมันอาจจะมีปัญหาเรื่อง ping บ้าง มีบางจุดบางมุมที่เราอาจจะเสียเปรียบบ้าง แต่มันก็ไม่ได้ทำให้ประสบการณ์โดยรวมมันแย่ลงขนาดนั้น เพราะว่าคนที่เล่นเกมแนวสไตล์เกม Battlefield เนี่ยเขาก็อาจจะไม่ได้ซีเรียสเรื่อง ping ขนาดแบบ ซี เอส โก Valorant หรือว่า พับจี อะไรอย่างเงี้ย ผมว่าเรื่อง ping เนี่ยโอเคมันสูงแหละ แต่มันก็ยังอยู่ในเกณฑ์รับได้ แล้วก็ผมก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบ ping กระชากอะไรอย่างนี้นะ มีแค่แบบว่าตัวหลบไปแล้วเสี้ยววิแต่โดนยิงตาย ซึ่งมันก็มีบ้างนิดหน่อย สุดท้ายนี้ก็ไม่ได้มีอะไรจะพูดแล้วครับ ก็เหลือเพียงแค่ว่าถ้าหากว่าคุณเนี่ยอยากหาเกมแก้เซ็งเล่น หาเกมเล่นกับเพื่อนสี่คน ไปเล่นในสงครามสนุกสนุก Enlisted เนี่ยก็เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆเลยครับ ซึ่งถ้าหากว่าใครสนใจอยากเล่นเกมนี้นะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ของเกมไว้ที่ด้านล่าง สมัคร ไอ ดี แล้วก็โหลดเล่นฟรีได้เลย คือเกมนี้ยังไม่มีใน Steam นะครับ แต่เขาน่าจะลงเร็วๆนี้แหละ แล้วก็ต้องบอกอีกครั้งนะครับว่าคลิปนี้ไม่มีใครจ่ายนะ อันนี้ผมป้ายยาทุกท่านโดยตรงเลยครับ ก็โอเคครับผมเดี๋ยวผมก็ขอจบคลิปนี้ก่อนดีกว่า ซึ่งถ้าหากว่าใครชอบใจนะครับ ก็ฝากท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อไป เราจะก้าวเข้าสู่แสน sub ด้วยกัน และวันนี้ก็ผมบาสก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ